สวัสดีครับผมเต้ EndlessChannel เจอกันอีกครั้งใน Mortal Kombat Profiles วันนี้จะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งโผล่มาในเกมภาคล่าสุด และมีบทบาทค่อนข้างสำคัญมาก อีกทั้งพลังและความสามารถของเธอก็น่ากลัวไม่แพ้นักสู้คนอื่นๆ โดยเฉพาะท่าโจมตีปิดท้ายใครโดนเข้าไปนี่แบบว่าตายอนาถมาก ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรไปทำความรู้จักเธอกันเลย ชื่อจริง D'Vorah สถานที่เกิด Outworld เกาะ Arnyek เผ่าพันธุ์ Kytinn ปรากฏตัวครั้งแรกใน Mortal Kombat ภาค สิบ พลังและความสามารถเนื่องด้วยลักษณะพิเศษของเผ่า Kytinn ทำให้ D'Vorah สามารถควบคุมแมลงได้หลายประเภท เธอใช้แมลงในการโจมตีหรือรักษาเยียวยาตัวเองได้ นอกจากนี้เธอยังมีอวัยวะพิเศษที่อยู่ด้านหลังคล้ายกับขาแมงมุมเพื่อช่วยในการต่อสู้ และยังสามารถใช้ปีกแมลงช่วยในการบินหรือลอยตัวได้ระดับหนึ่ง D'Vorah ยังมีความสามารถในการต้านทานและการขับพิษออกจากร่างกายอีกด้วย ก่อนจะไปเข้าเนื้อเรื่องผมขออธิบายที่มาที่ไปของเผ่า Kytinn ก่อนนะ เผ่า Kytinn เป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ใน Outworld มีลักษณะสังคมคล้ายแมลง พวกเขาอาศัยอยู่บนเกาะที่เรียกว่า Arnyek ก่อนที่จะถูกพิชิตไปโดย Shao Kahn พวก Kytinn จะเกิดและเติบโตในร่างของเหยื่อ เมื่อมีการฝังตัวอ่อนลงไป ตัวอ่อนที่เกิดมาจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอขึ้นอยู่กับร่างเหยื่อที่ใช้ในการเจริญเติบโต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพวก Kytinn ฝังตัวอ่อนไว้ในร่างของ Elder God ตัวอ่อนที่เกิดมาจะมีพลังด้อยกว่าหรือเทียบเท่า Elder God เลยทีเดียว Kytinn เพศหญิงวัยเจริญพันธุ์จะมีเลือดเป็นพิษ และพวกเธอสามารถขับพิษออกจากแขนหรือปากได้โดยไม่ทำร้ายตัวเอง นอกจากนี้โดยทั่วไปเผ่า Kytinn สามารถปล่อยแมลงตัวเล็กๆออกจากร่างกายเพื่อรักษาบาดแผลของตัวเองหรือคนอื่นๆได้ Kytinn เพศหญิงจะสามารถสร้างตัวอ่อนเพื่อใช้ในการฝังลงสู่ร่างของเหยื่อจากช่องท้อง อีกทั้งยังมีอวัยวะพิเศษเป็นขาแมงมุมพิษหรือปีกสี่อันไว้ใช้ในการต่อสู้หรือทรงตัว เผ่า Kytinn ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์และจงรักภักดีมาก แต่ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่แปลกประหลาดทำให้พวกเขาไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่ จนถึงยุคที่ Kotal Kahn ขึ้นมาปกครอง Outworld แทน Shao Kahn D'Vorah ก็ใช้ความสามารถของตัวเองจนได้เลื่อนขั้นเป็นถึงรัฐมนตรีของเขา โอเค เข้าเรื่องกันสักที ในอดีตเมื่อ Shao Kahn ยกทัพมาบุกเกาะ Arnyek เขาได้ถามหาราชินีของเผ่า Kytinn ซึ่งเป็น D'Vorah แต่เธอก็โกหก Shao Kahn ว่าตัวเองเป็นเพียงแค่คนรับใช้และยอมคุกเข่าต่อหน้าเขาเพื่อรักษาชีวิตของคนในเผ่าเอาไว้ ระหว่างที่อยู่กับ Shao Kahn D'Vorah ได้มีโอกาสติดต่อกับ Quan Chi ซึ่งเขายื่นข้อเสนอที่จะทำให้ Shao Kahn พบกับจุดจบที่น่าอนาถแลกกับความร่วมมือของ D'Vorah ซึ่งเธอก็ตกลง ด้วยความสามารถส่วนตัวแล้ว D'Vorah สามารถหลบหนีจาก Shao Kahn ได้ตลอดเวลาเพียงแต่เธอไม่มีที่ที่จะไปเท่านั้น ระหว่างนั้น D'Vorah ถูกสั่งให้ไปรับใช้ Mileena ซึ่งเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งและมีโอกาสขึ้นเป็นจักรพรรดินีในอนาคต Mileena ทดสอบความจงรักภักดีของ D'Vorah ด้วยการบังคับให้เธอจูบรองเท้าก่อนจะเตะเข้าที่ใบหน้าของ D'Vorah เต็มๆ เวลาผ่านไปหลังจาก Shao Kahn ตาย D'Vorah มีโอกาสสังเกตการรัฐประหารของ Kotal Kahn จากที่ไกลๆ จังหวะที่กำลังต่อสู้ชุลมุนอยู่นั้น Reptile ได้เอาตัวเข้ามาขวางการโจมตีแทน Kotal Kahn ทำให้ D'Vorah ที่เฝ้ามองอยู่ตระหนักได้ว่า Kotal Kahn เป็นผู้นำที่ดีเมื่อเทียบกับ Shao Kahn หรือ Mileena ทำให้ D'Vorah ตัดสินใจเข้ากับฝ่าย Kotal Kahn นับจากนั้น ต่อมา Kotal Kahn D'Vorah และเออรอนแบ็กได้เดินทางมาที่ค่ายของ Special Force ใน Earthrealm เพื่อขอความช่วยเหลือในการปราบจลาจลที่ Outworld แต่ซอนย่าปฏิเสธเพราะกองทัพสหรัฐไม่มีอำนาจในการแทรกแซงสงครามกลางเมืองต่างมิติ เรื่องราวทำท่าจะบานปลายจนไรเดนเข้ามาขวางคนทั้งหมดไว้ทำให้ Kotal Kahn ต้องล่าถอยกลับไปที่ Outworld เมื่อกลับมาจากนั้นไม่นานจอนนี่และซอนย่าเดินทางมาที่ Outworld เพื่อตามหาเคสซี่และแจ็คกี้ที่ถูกจับตัวไป ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็คลี่คลายซอนย่าและจอนนี่ได้ลูกสาวคืนในขณะที่ Kotal Kahn ได้สัญญาสงบศึกกับ Earthrealm เวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบัน D'Vorah ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีคนแรกของ Kotal Kahn เธอได้มีโอกาสช่วยเหลือจักรพรรดิองค์ใหม่ของ Outworld ในการต่อสู้กับกลุ่มกบฏที่นำโดย Mileena ในการซุ่มโจมตีของฝ่ายกบฏ D'Vorah ได้ปะทะกับมือขวาของ Mileena ชื่อ Baraka และได้ฆ่าเขาตาย แต่ก็ไม่สามารถจับตัว Mileena ได้ จนกระทั่งทีมของเคสซี่เดินทางมาถึง Outworld และได้ระบุตำแหน่งเครื่องรางของ Shinnok ให้ Kotal Kahn รู้ ตอนแรก D'Vorah อาสาจะเดินทางไปชิงเครื่องรางคนเดียว แต่เคสซี่ขอติดตามไปด้วยเพราะลึกๆเธอเองก็ไม่ไว้ใจ D'Vorah มากนัก เมื่อถึงค่ายของกลุ่มกบฏ D'Vorah สามารถเอาชนะ Rain และ Tanya ได้ แต่ไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้เนื่องจากเคสซี่ตามประกบอยู่ พวกเธอได้ค้นพบเครื่องรางของ Shinnok ในที่สุด ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ Mileena กลับมาที่ค่ายพอดี จากนั้น D'Vorah ก็สามารถจับกุม Mileena ได้ด้วยแมลงของเธอ เมื่อนำตัว Mileena และเครื่องรางของ Shinnok กลับไปหา Kotal Kahn เขามีคำสั่งให้ประหาร Mileena D'Vorah จึงทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตโดยการจูบ Mileena เพื่อปล่อยแมลงปรสิตจำนวนมากเข้าไปกัดกินใบหน้าและอวัยวะภายในของเธอจนหมด เมื่อ Mileena ถูกประหาร Kotal Kahn ได้สั่งให้ D'Vorah นำเครื่องรางไปเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัย แต่ D'Vorah ก็ทำการชิงเครื่องรางเพื่อนำไปมอบให้กับ Quan Chi ตามสัญญาแรกเริ่มที่ทำเอาไว้ในอดีต เมื่อเดินทางมาที่ Earthrealm D'Vorah ไม่สามารถช่วย Quan Chi จากสกอร์เปียนได้ แต่อย่างน้อย Quan Chi ก็ปลดปล่อย Shinnok จากเครื่องรางได้สำเร็จ เมื่อ Quan Chi ตายไป D'Vorah ก็กลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ Shinnok โดยตรง Shinnok ได้จับจอนนี่ไปที่วิหารแห่งท้องฟ้าเพื่อทำการหลอมรวมตัวเองเข้ากับจินเซ ในขณะที่ D'Vorah ตรึงจอนนี่ไว้ด้วยใยของเธอ จนกระทั่งเคสซี่ตามมาถึง D'Vorah พ่ายแพ้กับเคสซี่รวมถึง Shinnok ด้วย ในท้ายที่สุดเธอก็ถูกจับกุมโดย Special Force ในตอนจบของ D'Vorah เธอมีแผนจะทำให้ Shinnok กลายเป็นแหล่งเพาะตัวอ่อนของเธอ และด้วยพลังเทพที่ไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ทำให้ D'Vorah ใช้ Shinnok เป็นแหล่งเพาะตัวอ่อนได้อย่างไม่จำกัด Kytinn รุ่นใหม่ที่เกิดจากร่างของ Shinnok นั้นทรงพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่นานหลังจากนั้น D'Vorah ก็มีกองทัพที่เชื่อฟังแต่เธอเพียงผู้เดียวและพร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของราชินีเผ่า Kytinn เอาจริงๆผมก็เพิ่งรู้ว่า D'Vorah เป็นราชินีของเผ่านะเนี่ยนึกว่าเป็นแค่สามัญชนในเผ่าเฉยๆเงิบไปเลย <laughs> ก็รอดูกันต่อไปว่าเธอจะมีบทอีกหรือไม่ในภาคต่อไป แต่ส่วนตัวผมอยากให้มีนะ เพราะท่า Fatality ของคุณเธอโหดสุดๆ เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ตามแต่สะดวกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีชาว Earthrealm ทุกท่าน